สองยามมีความยินดีที่จะนำเสนอ ผลงานประพันธ์ของ ยาขอบ ในรวมอมตะนิยาย ในเรื่องโล่กลาง ขอเชิญครับ จากความรู้สึกของนักเรียนเก่าขอให้ถือแต่เพียงว่านี่เป็นจดหมายส่วนตัวซึ่งผู้เขียนเขียนอย่างลูกเทพศิรินทร์เขียนถึงลูกเทพศิรินทร์ด้วยกัน ยี่สิบนาฬิกา สิบเก้าสิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ท่านขุนอารีเพื่อนรัก เมื่อกี้เสียงวิทยุกระจายข่าวเรื่องฟุตบอลคู่สำคัญเก็บเงินช่วยอุทกภัยเมืองเหนือซึ่งสโมสรคณะราษฎรจัดให้โรงเรียนเราเล่นกับอัสสัมชัญ และฝ่ายชนะคือโรงเรียนเรา ฉันคิดว่าพวกเราเทพศิรินทร์เก่าที่มาอยู่ปราณคงจะปิติยินดีกันมากเมื่อได้ยินวิทยุประกาศแต่ความยินดีนี้ฉันอยากทายเสียด้วยว่าน้ำใจอย่างพ่อขุนอารีคงยินดีในฐานที่ทราบว่าเทพศิรินทร์มีส่วนในทำการเพื่อเพื่อนร่วมประเทศในยามประสบเคราะห์ภัยยิ่งเสียกว่าข่าวที่เทพศิรินทร์เป็นฝ่ายชนะ น้ำใจอารีของฉันเป็นอย่างนี้จึงสมควรเหลือเกินที่พ่อขุนจะหนีแผ่นดินที่อารยธรรมแผนใหม่รุกแดนมนุษยธรรมภายคนต้องเห็นแก่ผู้อื่นน้อยลงกว่าที่ควรอย่างในพระนครหลวงมาหักล้างถางพงอยู่เสียที่ปราณอันเป็นดินแดนของชาวป่าชาวไร่ ซึ่งฉันเข้าใจว่าชาวบ้านนอกเหล่านั้นเขาคงรักใคร่เห็นใจกันและกันยิ่งกว่าชาวพระนครตรงกับนิสัยอารีของฉันนัก แต่เอ๊ะนี่ฉันกำลังจะคุยกับพ่อขุนอย่างที่เคยเสียแล้วซึ่งไม่ใช่ความตั้งใจของการเขียนจดหมายฉบับนี้เลยเพราะจดหมายฉบับนี้ฉันตั้งใจจะเล่าเรื่องฟุตบอลให้ท่านขุนฟัง ที่จริงการแข่งขันฟุตบอลทุกครั้งหนังสือพิมพ์ก็ทำหน้าที่กระจายข่าวอยู่แล้วแต่ฉันรับรองว่าข่าวที่ปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์ทั้งหลายนั่นจะต้องใจท่านขุนอารีเท่ากับข่าวในจดหมายของฉันนี้ไม่ได้ที่ว่าอย่างนี้ไม่ใช่จะหมายความว่าฉันจะเขียนเรื่องการแข่งขันฟุตบอลได้ดีกว่านักเขียนข่าวประจำคณะหนังสือพิมพ์ฉันไม่อาจที่จะหมายความเช่นนั้นเพราะการเขียนเป็นของธรรมดาของพวกท่านเหล่านั้นอยู่แล้วหรือกล่าวโดยเฉพาะหนังสือพิมพ์ประชาชาติซึ่งพ่อขุนอ่านประจำนักเขียนข่าวกีฬาของหนังสือพิมพ์นี้เท่าที่ท่านเห็นก็มีวิธีเขียนที่ใหม่อยู่เสมอด้วย จึงยิ่งไม่ควรใหญ่ที่ฉันจะพูดว่าตัวเขียนข่าวฟุตบอลได้ดีกว่าข่าวที่ปรากฏแล้วในหน้าหนังสือพิมพ์ แต่เมื่อฉันรู้ว่าไม่ควรพูดแล้วทำไมจึงพูด ข้อนี้ตอบง่ายเพราะฉันไม่ได้พูดถึงการเขียนข่าวที่จะให้ปรากฏแก่คนทั่วไปฉันกล่าวเฉพาะแต่ชาวฟุตบอลที่ปรากฏแก่ตาขุนอารีผู้เดียว ขุนอารีเกิดจากอกเทพศิรินทร์จะไปอ่านข่าวของใครให้ต้องใจเท่ากับข่าวที่ลูกเทพศิรินทร์ด้วยกันเขียนมาให้อ่านฉันทราบว่าหนังสือพิมพ์ที่ดีย่อมกล่าวแต่ถ้อยคำที่เป็นกลางไม่ลำเอียงในสิ่งใดและผู้ใดเพราะฉะนั้นจึงต้องประหยัดทั้งการติและการชม ก็เป็นเช่นนี้จะเป็นรถอะไรเล่าสำหรับขุนอารี จะเป็นรถอะไรสำหรับพวกลูกเทพศิรินทร์ฉันถึงว่าการเขียนให้ต้องใจขุนอารีนั้นไม่มีข่าวในหนังสือพิมพ์ฉบับใดจะสู้ที่ฉันเขียนได้เลย มิใยใครจะแปลกมิใยใครจะขันเมื่อเขาเผชิญได้มาพบจดหมายของฉันเขียนอย่างยืดยาวด้วยเรื่องฟุตบอลรุ่นกลางก็ช่างเขา ขอให้ฉันขว้างความรู้สึกของผู้ใหญ่หรือของคนที่จะต้องทำมาหากินทิ้งเสียสักครึ่งชั่วโมงเถิดและฉันหวังว่าเมื่อขุนอารีอ่านก็คงจะถอนจิตใจที่หมกมุ่นอยู่กับแทรกเตอร์ในป่ากับปลาในโป๊ะออกเสียสักครู่เหมือนกัน มามะเราเป็นเด็กกันเสียสักครู่หนึ่งเหมือนอย่างที่เรากำลังวิ่งโทงโทงอยู่กลางสนามรับการสอนและก็ฝึกซ้อมวิธีเล่นอยู่กับครูอุ่นครูประทุมหรือบางทีอาจารย์ เซตลี่โดดออกมาซ้อมให้เองอย่างในสมัยหนึ่งซึ่งในสมัยนั้นเราไม่เคยพอใจอะไรมากกว่าฟุตบอลไม่เคยพูดเรื่องอะไรกันมากเท่ากับพูดเรื่องฟุตบอลเลย ปีนี้ฉันไม่ได้ขาดวันของเทพศิรินทร์ลงสนามสักวันเดียวแม้จนกระทั่งวันที่ไม่ค่อยมีคนดู คือในคราวที่โรงเรียนของเราพบกับคู่แข่งขันที่คนทั้งเมืองรู้กันว่าเทพศิรินทร์ต้องชนะไม่น้อยกว่าสี่กว่าห้าประตูซึ่งฝีเท้าไม่คู่ขี้หารสชาติไม่ได้ ดังนี้ฉันก็ยังไปดูไม่ใช่ไปเพราะอยากเห็นเทพศิรินทร์ชนะในวันนั้นเรารู้แน่ว่าเป็นของเราตั้งแต่อ่านโปรแกรมแล้วแต่ฉันไปเพราะอยากเห็นเสื้อสีเขียวเหลือง ความอยากในข้อนี้ถ้าขุนอารีเป็นทหารฝรั่งเศสที่เคยตกไปเป็นเชลยศึกของทหารเยอรมันมาแล้วฉันก็จะอุปมาให้ฟังได้อย่างใกล้เคียงกับความจริงว่าเหมือนความอยากของเชลยฝรั่งเศสที่ปรารถนาจะได้เห็นน้ำเงินขาวแดงอันเป็นสีธงชัยของตัว ที่ว่าดังนี้ไม่ใช่แต่ฉันดูเหมือนจะปรากฏแก่ชาวเทพศิรินทร์เป็นอันมากเสียดายแต่ขุนอารีรักหัวเมืองมากกว่าพระนคร หาไม่ได้เข้าไปเห็นพวกเพื่อนชาวเราในวันเสื้อสีเขียวเหลืองลงสนามแล้วฉันทายได้ทีเดียวว่าขุนอารีจะต้องคิดว่าอ๋อพวกเรานี่แก่กันแต่อายุเติบโตไปแต่อาชีพและก็การงานล็อกส่วนหัวใจในขณะเช่นนี้สิยังเป็นดวงเดียวกับที่ซ่องสุมกันอยู่ตามใต้ต้นมะฮอกกานีหน้าตึกแม้นและตึกเยาวมานยังรักและนิยมเทพศิรินทร์แบบแนบแน่นอยู่ตามเดิม และความรักโรงเรียนของพวกนักเรียนเก่านี่ไปคนละทางกับพวกนักเรียนปัจจุบันสงบเสงี่ยมตามสภาพผู้ใหญ่ยิ้มแต่หน้าตบแต่มือแม้ว่าการมีชัยจะทำให้เราลิงโลดไม่น้อยกว่าพวกเด็ก ปีนี้รุ่นกลางของเราได้โล่อีกฉันใช้คำว่าอีกในที่นี้ก็เพราะจำไม่ได้ว่าเราเคยครองโล่นี้มากี่ครั้งกี่หนแล้วจำได้แต่ว่าช่างบ่อยเสียเหลือเกินเด็กของเราที่คุมสำรับกันเข้ายื้อแย่งโล่รุ่นกลางมาจากเด็กโรงเรียนอื่นนั้นมีรายนามดังนี้ หนึ่งสมิง สองแชล่ม สามนิยม สี่เล็ก ห้าบุญสัน หกเอิบ เจ็ดช่วง แปดจำรัด เก้าบุญเสริม สิบสมศักดิ์ สิบเอ็ดพิชัยปีนี้ส่งเข้าแข่งขันกันมากมายหลายโรงเรียน ระเบียบการแข่งขันในปีนี้หาได้ปล่อยให้เตะกันดะพบกันทุกโรงเรียนไม่ใช้วิธีแบ่งออกเป็นสามสายจับฉลากสุดแต่โรงเรียนใดจะตกอยู่ในสายใดก็ขับเคี่ยวกันอยู่ในพวกสายเดียวกับตัวในรอบแรก ต่อจากนั้นโรงเรียนที่ทำคะแนนชนะไว้สูงเยี่ยมในสายของตัวรอบแรกแล้วจึงจะได้เข้าแข่งขันในรอบสองต่อไปส่วนโรงเรียนที่ไม่ได้คะแนนเยี่ยมจากรอบแรกก็หมดโอกาสสำหรับจะเข้าไปแพ้ใครในรอบสอง ตามทำนองการอย่างนี้ในรอบสองจึงควรจะมีจ่าประจำสายเพียงสามโรงเรียนเพราะเลือกคัดกันมาสามสาย แต่เมื่อถึงเวลาเข้ารอบสองจริงๆกลับเพิ่มขึ้นอีกโรงเรียนหนึ่งเป็นสี่โรงเรียน อัสสัมชัญเป็นจ่าของสายหนึ่งเบญจมบพิตรเป็นจ่าของอีกสายหนึ่งส่วนเราคะแนนรอบแรกไปเสมอกับสวนกุหลาบเพื่อนเรา เพราะในสายนี้เทพศิรินทร์กับสวนกุหลาบจึงได้กอดคอกันเข้ารอบทั้งสองคู่รอบสองจึงมีสี่โรงเรียนดังกล่าวแล้ว ฉันขยันไม่พอกับการจะเล่าให้ฟังว่าโรงเรียนใดขับเคี่ยวอยู่ในสายใดแต่จะยกมาอ้างให้เห็นเฉพาะบางโรงเรียนในสายหนึ่งสายหนึ่งเพื่อให้พ่อขุนรู้ว่าการที่เทพศิรินทร์ได้เข้ามาอยู่ในรอบสองไม่ได้เข้าไปโดยอาศัยความมีเคราะห์ดีในการจับสลากประจำสายเลยในสายของอัสสัมชัญอัสสัมชัญได้พบคู่โต้ที่สมน้ำสมเนื้อเป็นต้นว่าเซนคาเบรียนซึ่งเป็นโรงเรียนที่สองสืบสายสกุลณอัสสัมชัญอยู่ด้วยกันแล้ว ฝ่ายสายเบญจมบพิตรคู่ขันของจ่าสายนี้ก็เห็นมีชื่อแต่ปทุมคงคาซึ่งเคยเป็นเจ้าของโล่รุ่นกลางมาปีหนึ่งเมื่อ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม แต่ทว่าปทุมคงคาเป็นเรือใบมากกว่าเรือยนต์กำลังความเร็วสุดแต่จะได้ลมหมุนตอนนั้นๆเผอิญถึงฤดูลมแรง และประจวบกับพัดตรงปทุมก็อาจจะมาถึงโลกก่อนใครๆได้เหมือนกันส่วนในสายเทพศิรินทร์ เทพศิรินทร์มาพบกับเสือเราดีๆนี่เองคือสวนกุหลาบผู้มีฝีมือเป็นที่ประจักษ์มาทุกการทุกสมัยของพงศาวดารฟุตบอลระหว่างกระทรวงธรรมการสวนกุหลาบซึ่งมีฝีมืออันใครจะประมาทเสียไม่ได้ในวันชิงชัยเพื่อแย่งตำแหน่งจ่าสาย ฝ่ายเรายิงสวนกุหลาบได้สามประตูแต่เราก็ไม่อาจจะเอาตำแหน่งจ่าสายมาเป็นของเราได้เพราะสวนกุหลาบมีโอกาสตบมือให้แก่แนวหน้าของเขาในฐานที่ส่งลูกเข้าไปตรงอยู่ในตาข่ายของเราสามครั้งเหมือนกัน ในที่สุดรอบแรกเทพศิรินก็ดันตัวเองเข้ามาอยู่ในรอบสองจนได้เข้ามายืนอยู่ในความหวังเท่าๆกันอีกสามโรงเรียนในรอบเดียวกัน หวังคู่หนึ่ง ของรอบสองเพื่อนผู้เสมอกับเราเมื่อรอบแรกแพ้อัสสัมชัญไปแล้วข้อนี้ทำให้พวกเราใจหวามลงไปนิดหน่อยเทพศิรินพบกับเบญจมบพิตรเป็นคู่ที่สองเราเรียกความมั่นใจกลับมาได้บ้างเมื่อเป็นฝ่ายชนะเบญจมะแล้วกำหนดการแข่งขันก็มาถึงคู่ที่สามเป็นคู่สำคัญของรุ่นนี้ซึ่งประชาชนคนดูตั้งตาคอยคือเทพศิรินกับอัสสัมชัญ ก่อนเวลาเล่นจริงๆจะได้มาถึงตามเสียงนักดูทั่วๆไปที่ฉันได้ยินมานั้นเขาคะเนกันว่าเราจะเป็นรองอัสสัมชัญทั้งนี้เพราะเขายกสวนกุหลาบขึ้นมาเป็นคนกลางสำหรับเทียบฝีเท้าเทพศิรินเสมอสวนกุหลาบแต่อัสสัมชัญชนะและชนะอย่างแจ่มประจักษ์ ว่าเชิงเล่นของทีมเสื้อริ้วแดงสลับขาวว่องไวรวดเร็วนักมันเป็นความจริงเช่นนั้น เมื่อวันที่อัสสัมชัญเล่นกับสวนกุหลาบนั้นทั้งผู้ตัดสินเป่านกหวีดให้อัสสัมชัญเขี่ยลูก นำเบอร์สามเขี่ยไปให้สี่แล้วกับสองกันวิ่งปราดไปยืนอยู่หน้าแบ็กสวนกุหลาบ สี่ส่งลูกโด่งข้ามศีรษะนำเบอร์เจ็ดของสวนกุหลาบไปสองกับสามอัสสัมชัญซึ่งยืนคอยทีอยู่ก็ช่วยกันพาลูกหลบแนวหลังของสวนกุหลาบไปได้ควบยันป้ายเข้าประตูสวนกุหลาบเลยก่อนที่คนดูจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรก่อนที่เวลาจะถึงห้าวินาทีอัสสัมชัญก็ยิงประตูได้แล้ว เชิงเล่นของอัสสัมชัญครั้งนี้เปรียบเทียบกับเรื่องสามก๊กก็ควรจะได้กับตอนที่กวนอูอาสาอ้วนเสี้ยวไปฆ่าทหารเอกของตั๋งโต๊ะคนหนึ่งชื่อนายอะไรฉันก็ลืมไปแล้ว จำได้แต่เนื้อความว่าพอทหารทั้งปวงได้ยินเสียงม้าล่อแพ่งแพ่งก็รู้การรบจริงๆได้เกิดขึ้นเป็นแน่แล้วจึงวิ่งจะออกไปดูก็พอดีสวนทางกับกวนอูที่ประตูค่ายกวนอูจึงเอาศีรษะเอกฆ่าศึกทิ้งลงวิธีเล่นของอัสสัมชัญในวันนั้นรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์ของกวนอู เพราะฉะนั้นฉันก็ไม่เห็นเหตุที่น่าเสื่อมเสียตรงไหนเลยเมื่อใครจะมาพูดใส่หูคาดว่าเทพศิรินเป็นรองส่วนใจนั้นก็เป็นอย่างที่คิดว่าพวกลูกเทพศิรินทุกคนจะเป็นเหมือนฉันคือนึกฮึดอยู่ว่าให้การเล่นจริงๆมาตัดสินเราเถอะเพื่อน ครั้นวันเล่นจริงมาถึงคนดูส่วนมากก็ผิดหวังแนวหน้าของอัสสัมชัญสอง สาม สี่ซึ่งเล่นถูกขากันและรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์นั้นวันนี้ท่ามกลางศูนย์ของเทพศิรินคือช่วยนามสกุลสูงตรงซึ่งความจริงไม่สูงแล้วมีหนำซ้ำร่างเล็กอย่างไม่คู่ควรจะเป็นนัมเบอร์เจ็ดเสียด้วยเจ็ดของเราวิ่งเต็มสนามและเป็นกำลังหนุนดีที่สุดของวันนี้สิบห้านาทีแรกของที่ลงมือเล่นเทพศิรินตัดสนามเสียครึ่งหนึ่งกองหน้าของเราพาลูกฉวัดเฉวียนอยู่ดินแดนของเสื้อริ้วแดงขาวเรายิงได้สองประตูก่อนและเมื่ออัสสัมชัญแก้คืนได้หนึ่งประตูเราก็กลับยิงซ้ำเข้าอีกหนึ่งประตูครึ่งแรกเทพได้สามต่อหนึ่งซึ่งทำให้ในเขียวสลับเหลืองเบาใจแต่อัสสัมชัญเป็นทีมตัวอย่างของลูกผู้ชายใจนักกีฬาประตูที่เขาเสียให้เราไม่ได้ทำให้เขาเสียขวัญถอยกำลังใจคลายความมานะในครึ่งหลังอัสสัมชัญกลับเป็นฝ่ายยิงเราได้อีกสองประตูและพอเกือบจะหมดเวลายิงเราอีกหนึ่งประตูเสียงร้องเพลงประจำโรงเรียนเทพศิรินทร์ปลุกใจให้ผู้เล่นดังมาจากหมู่นักเรียนปัจจุบันเสียงหนุนออกมาจากทุกปากของนักเรียนเก่าเวลาเหลือไม่ถึงห้านาทีอัสสัมชัญยังขึ้นหน้าเราอยู่หนึ่งประตู บุญสันอักษรานุเคราะห์ปีกขวาของเราจับลูกได้พาลิ้วเลียบเส้นเป็นตีบรรทัดมาจนเกือบสุดมุมสนามฝ่ายอัสสัมชัญเมื่อเห็นคู่แข่งขันล้ำแดนอุกอาจเข้ามาฉะนั้นแนวหลังสองคนก็ออกก้าวสกัดคนดูที่เป็นข้างเทพศิรินทร์เห็นปีกเราเข้าที่คับขันจึงร้องเตือนให้ส่งกลางแต่ในเวลาสำคัญจะหมดเช่นนี้ปีกขวาของเราตกลงใจเด็ดขาดดีมากหาได้ส่งกลางตามคำหนุนนั้นไม่พาลูกหลบแนวหลังอัสสัมชัญไปได้แล้วก็หยุดลูกเตรียมตัวหมายมั่นยิงจากที่ยืนเฉียงประตูแฉลบเข้ามุมพอดีเป็นอันว่าในบัดนี้เราก็ได้เสียงเสมอกับอัสสัมชัญเท่านั้นเอง การเสมอคราวนี้เป็นเรื่องที่ทำให้เราต้องหนักใจมากเพราะในคู่ต่อไปนั้นอัสสัมชัญชนะเบญจมบพิตรซึ่งหมายความว่าอัสสัมชัญทำแต้มไว้อย่างงดงามและเปี่ยมไปด้วยความหวังรวมทั้งหมดที่ชนะสวนกับเบญจะ คราวละสองคะแนนเสมอเทพหนึ่งคะแนนบัดนี้อัสสัมชัญจึงมีคะแนนอยู่ถึงห้าเป็นหลักฐานมั่นคงกว่าโรงเรียนอื่นส่วนเราเพิ่งได้สามจากที่ชนะเบญจะสองและเสมอกับอัสสัมได้หนึ่งเราจะได้เป็นห้าเท่าอัสสัมชัญก็ต่อเมื่อชนะสวนกุหลาบแต่มันก็เป็นเพียงความหวังและการที่จะไปหวังข้ามศพสวนกุหลาบนั้นเป็นความหวังที่ถ้าไม่ใช่สร้างวิมานบนอากาศก็เฉียดทำนองนั้นเข้าไป แต่ทีมเทพศิรินทร์บากบั่นรู้เรื่องไปด้วยลำแข้งของตัวเองอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่มหาชนพิศวงสงสัยอย่างใหญ่หลวงจากข้างละสามประตูที่เคยเสมอกันเมื่อรอบหนึ่งรอบนี้เทพศิรินทร์ชนะสวนกุหลาบ แปดศูนย์ ทั้งนี้เพราะสวนกุหลาบได้รับผลเสียจากการเปลี่ยนวิธีเล่นใหม่คือหักปีกซ้ายออกเสียข้างหนึ่งมาสมทบกำลังกับนัมเบอร์เจ็ดคุมนิยมบุญนาคหน้าศูนย์ซึ่งเป็นคนสำคัญในการทำประตูของเทพศิรินทร์การคุมชนิดนี้ถึงจะมีผลได้ก็หาพอจะคุ้มเสียไม่วันนี้สวนคุมนิยมอยู่ไม่ใช่วันของนิยมแต่เป็นวันของเล็กและเลิศผลหน้าขวาซึ่งเล่นได้ดีที่สุดของแนวหน้าในวันนี้และจากการชนะสวนกุหลาบ แปดศูนย์ นี่แหละทำให้มีเสียงของคนกลางว่าถึงวันชิงอัสสัมชัญจะมีหวังน้อยกว่าเรา คนดูแน่นสนามทั้งสี่ด้านดูเหมือนยอดปรารถนาของนักดูฟุตบอล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก จะอยู่ตรงที่คู่เทพศิรินทร์กับอัสสัมชัญเล่นกันเพราะคู่นี้ลงสนามเมื่อใดคนดูเป็นเชื่อได้ว่าจะเห็นการเล่นฟุตบอลเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นดังนี้เพราะการเล่นของทีมฟุตบอลสองโรงเรียนนี้เล่นกันแต่เตะลูกไม่มัวกังวลในอันจะคอยเตะคนประชาชนคนดูพึงพอใจจะชมวิธีเล่นของทั้งสองข้าง วันชิงโล่ฝนกระหน่ำลงมาก่อนเวลาเล่นราวสองชั่วโมงสนามสวนกุหลาบลื่นเป็นโคลนไปหมดการเล่นจึงดูออกรสน้อยไปกว่าที่ควรความปราดเปรียวของทั้งสองข้างถูกติดลบด้วยสนามลื่นเสียเป็นจำนวนมากวันนี้ถ้าไม่ใช่เพราะอัสสัมชัญโชคไม่ดีก็คงเพราะผู้รักษาประตูของเทพศิรินทร์ดีเกินกว่าที่เล่นทุกคราวไปรับลูกทั้งที่พุ่งมาอย่างฉกรรจ์ฉกรรจ์และอื่นๆไว้ได้หลายต่อหลายลูกเราชนะสองต่อหนึ่งแต่เกือบจะกลายเป็นสองเท่าไม่ชนะอยู่แล้วเพราะประตูแรกที่อัสสัมชัญยิงเข้าประตูไปแล้วนั้นนายฟอร์ดผู้ตัดสินปรับให้เราเตะกินเปล่าหน้าประตูในฐานอัสสัมชัญผิดกติกา ตอนนี้ฉันอยากจะให้อารีได้มาเห็นภาพตรงหน้าศาลาอันอยู่แนวเดียวกับเส้นศูนย์กลางสนามเหลือเกิน ในขณะที่สุภาพสตรีผู้หนึ่งกำลังยืนจะสวมพวงมาลัยให้ผู้ชนะนั้นนายเด็กนักเรียนตัวจิ๋วคนหนึ่งโดดเข้าไปยังที่พวกผู้เล่นเข้าแถวคอยรับพวงมาลัยควักผ้าเช็ดหน้าจากกระเป๋าออกดักเช็ดน้ำโคลนที่หน้าคนที่จะเดินเข้าไปรับพวงมาลัย เขาใช้ผ้าเช็ดหน้าผืนเดียวตั้งแต่คนที่หนึ่งถึงคนที่สิบเอ็ดซึ่งความจริงผ้าผืนนั้นเช็ดเพียงสองคนน้ำโคลนก็เปื้อนสิ้นดีอยู่แล้วแต่ในเวลาเช่นนั้นดูเหมือนเด็กเทพศิรินทร์ทั้งผู้เช็ดและผู้ถูกเช็ดจะรับเอาแต่ความมีเจตนาดีสามัคคีซึ่งกันและกันเป็นข้อใหญ่ ต่อจากนั้นเมื่อพวงมาลัยในถาดหมดแล้วท่านผู้เฒ่าผู้หนึ่งขึ้นมาบนศาลาแก้ห่อกระดาษออกเอาพวงมาลัยมาให้เหมือนกัน พระสุทัศน์กรรมการสมาคมนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์ซึ่งอยู่ในที่นั้นได้กล่าวแนะนำตัวท่านผู้เฒ่าจะเป็นใครฉันก็ลืมไปแล้วจำได้แต่พระสุทัศน์ว่าเคยเป็นครูเทพศิรินทร์มาเมื่อยี่สิบกว่าปีที่หน้าศาลนี่เองฉันได้พบความรักของบุคคลสองชั้นสองวัยแต่ทว่ามีจุดมีใจตรงกันคือรักเทพศิรินทร์ ฉันคิดว่าได้เขียนมายาวพอใช้ จึงงดเสียไม่ขอเล่าถึงฟุตบอลวันที่เก็บเงินช่วยอุทกภัยนี้ให้ละเอียดจะบอกเพียงย่อๆว่าสนามแห้งสองฝ่ายเล่นกันได้เต็มฝีเท้าเทพศิรินทร์ชนะห้าต่อสองเมื่อจบการแข่งขันแล้วทั้งสองโรงเรียนได้ถ้วยที่ระลึกถึงกุศลผลบุญที่โรงเรียนของตัวได้มีส่วนช่วยเพื่อนร่วมประเทศโรงเรียนละหนึ่งถ้วยเก็บเงินได้ หนึ่งพัน กว่าบาท เกือบจะจบจดหมายฉบับนี้แล้วแต่เผอิญนึกถึงสิ่งที่จะแปลกตาขุนอารีกว่าสมัยที่เรายังเรียนได้อีกอย่างหนึ่งคือในเวลาเล่นฟุตบอลเดี๋ยวนี้นักเรียนของเรามักนิยมร้องเพลงเป็นการปลุกใจของพวกตนอยู่ริมสนามเพลงอย่างนั้นถ้าร้องกันให้ประณีตบรรจงบางทีจะเพราะและฟังเนื้อออกบ้างว่าร้องกันว่าอย่างไร หรือเนื้อร้องหนุนให้เกิดมานะอย่างไรแต่ในขณะที่ชุลมุนเขาจะยิงประตูเรารวมทั้งคนร้องเพียงหมู่หนึ่งไปตะเบงอยู่ข้างสนามสวนกุหลาบคนที่อยู่ห่างจากกลุ่มร้องออกไปหน่อย ก็ได้ยินสักแต่ว่าร้องเพลงแต่จะร้องว่าอย่างไรหาทราบไม่ ฉันคิดว่าเนื้อร้องสำหรับเพลงชนิดนี้ไม่ควรที่จะต้องพรรณนาเนื้อให้ยาวความหาเพลงสั้นๆร้องกระทุ้งให้กระชั้นกระชั้นหนุนให้คนเล่นฮึกเหิมมีมานะจะเหมาะกว่า ฉันเคยดูกีฬาของบรรดาโรงเรียนจีนครั้งหนึ่งโรงเรียนจีนแห่งหนึ่งร้องด้วยภาษาของเราฉันฟังไม่สู้ชัดจับได้เท่าที่หูคนไทยจะพึงฟังออกมาว่า ชิกกะลักกะโป้งชิกกะลักชิกกะโป้ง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 ป้าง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 ซ้ำกันอยู่ทำนองนี้ฉันไม่ทราบคำแปลเนื้อแต่จังหวะของเขาสำคัญนัก ฟังแล้วถ้าฉันเป็นคนเล่นทั้งที่กำลังเหนื่อยก็แทบจะคลานเข้าไปยิงประตูให้จงได้ แต่นี่เป็นเพียงความคิดของฉันส่วนความที่จะเห็นพ้องเห็นดีด้วยหรือไม่นั้นหน้าที่ของขุนอารี บอกพวกลูกเทพศิรินที่อยู่ด้วยกันด้วยว่าฉันคิดถึงทุกคน เหมือนอย่างที่เป็นนักเรียน โชติแพร่พันธุ์ สองยามต้องขอขอบพระคุณ ท่านโชติแพร่พันธุ์ผู้ที่ใช้นามปากกาว่ายาขอบ ไว้ณโอกาสนี้ด้วยความเคารพอย่างสูง โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ